นมครับต้องนมต้องไปไขมันต่ำ
รถอะไรอ่ะ
ปลาขาวอย่างเดียวแล้วจะมิวมันต่ำปลาขาวอย่างเดียวเลย
เอาอะไรเด้อ
อันนั้นดิอันนั้นแม่อันนั้น
นี่นะ
โอเค ไอ อยู่บ้านหลายอยู่อันไวตามิลถั่วเหลือง
สองอันบ่
เต้ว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 เต้
หวานอยู่ ไม่เอา
ว่า
ว
เบา หวานเบาน้ำตาลสปอนเซอร์พวกนี้พวกอย่าง
มามากนะ
ตัดออกไปเลย
ไปไหน
ฟังเลยเบิ่งกัน
อย่าสู้ร่างพวกอะไรเลยตัดออกไปเลย
โอ้ยหน่วยยาวเหรอไปไหม
เว้ยเพื่อนเอามาให้บ่
กินแต่น้ำ
ตาก็ยืดแต่ว่า
เขาเขียนตาดิ
บ่
คือกันล่ะ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆที่ยังไม่นอนนะครับ
ตัวเถอะ
ตอนนี้เที่ยงคืนกว่าแล้ว โอมกับออบกับไอ้นุกกับมากเพิ่งฟิตเนสแล้วครับ
ไปมาเขา
แบ่งดู
มากนั่งให้กำลังใจก่อน
ไปนั่นใจ
ทักทายพี่ๆที่ยังไม่นอนนะครับ
นี่มีหมองจับอยู่
ดีจ้าโอมสวัสดีครับ
มันไม่ใส่
เอ้าเรื่องของผม
คิดฮอดด้วยกันนะครับคิดฮอด
มันเอามา
เมื่อนี้พวกผมไปถ่ายปฏิทิน
กินยังกระติดเขียวไหม
หาซื้อด้วยครับ
กินกล้วยซื้อไหม
<laughs> สวัสดีพี่นิวด้วยนะครับ
นี่ละตัวติด
เขาล็อกปั๊บปั๊บปั๊บ
นั่น น้ำสั่งแพ็กเกจ
เอามันเตยบาทนั้นเป็นไง
เล็กกู
อ่ะเดี๋ยวเอากีตาร์มา
เล็กกูเฮียเธอหนึ่งเล็ก
ดีดเบส
ปุ่มล็อก
ไอ้จับคีย์ไหน
ถ้าเสียใจเป็นเลย
มันนี่ตรงกันมั้ง โอ้ย
ได้เลยวะ แล้วเพื่อนบอก
แค่ร้อนเนี่ย มาคำนึงแค่ร้อน
เฮ้ย ไม่เปลี่ยนเลยวะ
จักว่า
<laughs> ยังไม่กินครับ
หาคู่มาตี
ทักทายพี่ๆยังไม่นอนนะครับ
เรื่องหน้ามาหาคู่มาตี
เจ้าครับ
เดี๋ยวมาเฮียยามพอแรง
หาคู่มาตี
สวัสดีพี่โมเมด้วยนะครับ แหม่ไล่อย่างเลย
กูดีดไว้
ไล่ทำไทยไล่ทำไทย
พึ่งพึ่ง
เอาไปเนาะทางนั้นเนาะ
ไอ้ป๊อปอ่ะเจ๊ป๊อปอ่ะเจ๊ป๊อปอ่ะ
ไอ้ป๊อปอ่ะ
สวัสดีสวัสดีไอ้หล่อนะครับ
โอ้ย สวัสดีครับอาจารย์ป๊อปอาจารย์ป๊อป
พี่น้องเอ้ย
สวัสดีอาจารย์ป๊อป
ใครว่าเมืองอีสานแรงให้ทั่วจงแขนเข้ามาเบิง เสียงพิณเสียงแค้นดังอยู่จนมันสิแรงได้จังได้
ไล่ขึ้น ดึงดึงดึง ไล่ขึ้น ละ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 
โอ้ยบ่มีลายในหัวใจเลยว่ะ
เอา เอาเลยเดี๋ยวเขาดีเลย
เอมันเนอร์บ่
ขี้ไหนจับขี้อย่างกัน เดี๋ยวมายาวยำคนแรงนะครับ ดีดบ่เป็นทั้งสอง
เข้าใจไหมเนี่ย
ซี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  ซีซีเฮเดซี
บ่
เมย์ไทยบทไทยบทไทยบท
นี่บ่ขี้นี่บ่
เออเออนั่นแหละ สมมติสมมติสมมติ
บ่แม่นเด้
เจ้า
อ่ะ
เออเออ
เออโอ้ย
เหมือนกัน
โจ
บอกไปยังไง
ฮะ
บอกไหม
พยาอยู่พยาอยู่
โอ้ยหนึ่งเขาแล้วกัน หนึ่งเขาแล้วก็ซุกกินได้พี่น้อง หนึ่งเขาแล้วซุกกินได้ ไม่ยังไง
มองเด้อ
อ๋อบอกไหมโอ้ย เอาไหมเด้อเตรียมกัน
ปัญญามันมองเลย
พี่น้องเอ้ยตัว
พี่น้องเอ๋ย แห่เขาป่าเขาวัดแล้ว
มือพินกรอบๆอ่ะ
พี่น้องเอ๋ย มื้อนี้ อากาศร่มเย็นหิมะตก
โอ้
แม่นครับผม
อย่างนี้
อยู่จังหวัดขอนแก่น
อ่า
พวกเขาสีบ่าวห่าวดองดง สีบ่าวช้างหำหวาน ส่วนหนึ่งก็บ่อยู่ ส่วนหนึ่งก็ไปหาผู้สาว ส่วนหนึ่งก็ไปหาเมีย เมื่อจะมาป้อนให้ฟังให้พากันฟังเด้อพี่น้องเด้อ เฮ้า
เฮ้ย
ว่าแล้ว นะมายืนนี่มา
มาขอก่อนหน่อยมะ
ยืนนี่ยืนนี่ยืนนี่
เอาแมนบ่ดิ
โอ้
เอาอันไม่ซะ
14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ ของขวัญจากใจฉันมอบแด่ เธอ จากใจดวงนี้ที่มันละเมอ
เอานั่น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 
คิดถึงเธอไม่มีวันลืม กุหลาบสีแดงที่มอบแด่คุณ เพื่อเป็นไออุ่นเมื่อยามคุณเหงา ฝากไปกระซิบหัวใจเบาๆเมื่อยามคุณเศร้ามันคงผ่อนคลาย
เฮ้ยเฮ้ย
เอาเดี๋ยวไหม
มาเฮ้ย
เฮ้ย มึงกีตาร์มาลองเลย
ได้ตรงนั้น
กลายวันที่14 กุมภาพันธ์นางจำน้องจื้อใจบ่ถือดอกไม้อามาให้ซื้อหยังเกตเบิ่งกลางละเฮานางคุยกันเคยเอาหัวนุ่นตักละพักพิงอิงรางนางจำได้หรือว่าลืมแล้วนอสาธุเด้อขึ้นพอวันนั้นแดกไหลหัวใจและที่มอบให้นางกุหลาบสีแดงว่าลักวาเลนไทน์ดวงจิตของพี่สบายดวงจิตของพี่สบาย
มันดังปะวะ
มึงบอกกัน
จึงเป็นกระต่ายไม้จันก็ยอมซองบัดใดสิลนละบัดใดสิลนละจอมจำบนฟ้ากระต่ายยังปรารถนา กระต่ายยังปรารถนาวันไหนจันทราจะหล่นลงพื้นดิน ไม่สิ้นชีวีขอคอยต่อไปอาจีคักคักจีก้นคักคักแม้มันจะไม่ให้สิ้นความหวัง กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงฟัง วันไหนก็ช่างเจ้าจงคืนมา ขึ้นมาบานละเงินสั้นบนเก่ากันเหม็นหน้าเจ้าละคือเจ้าอย่ารอให้ขึ้นพ่อคนทรงได้นางให้ขึ้นพ่อคนทรงได้นางข้างเจ้ามาเหมือนชายส่งขึ้นเดือนนอง
ดีเลย
ให้ส่งคืนเดินนางนอ เอ้า ไป นี่
เอาแล้วเซิงก่อนเซิงก่อน
เรื่องพี่น้องเสื่อง เออนะบ้าไหมมาบอกกันไหมแล้วพี่น้องเลย
ยังก่อน
เราไม่เดี๋ยวจะไปดีวะ เฮ้ยเฮ้ย คุยไปไอ้
ไม่พูดกัน
ไอเต้บ่ แม่นบ่วะ
ผมเตียนอนเดี๋ยว
แม่นแม่น โอ้ย ฮ่า
เงินมาบานละเงินสั้นบนเก่า
เอาไปเลยดิ
ยาวๆดีดเบ็ดได้วะเขาก็ดีที่บ่เป็นปานใด
จบแล้ว ดีไปเลยดีไปเลย
เดี๋ยวคนมือนี่
เอา ซูเซนซูเซน
ทุกคนมือนี่ ได้ปะ
สู้แน่ป่ะ
รู้จักจุดแสน
สู้แน่ป่ะอ่ะ
ซูเซน
ลายสุด
เขาบอกดีพินมันเป็นล้ำนี่เด้อ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
บ่ดีดเบ็ดวะเป็นเบ็ดดีดเบ็ดเป็นบ่
จับได้อยู่ห่างไหม
เพลงไหน
เพลงแบบ
มันขี้นี่เลยบ่อาจารย์
ซื่อๆ แม่นบ่อ้าย
เอออย่าค้ำไปดอกตะขี้นี่
เออ
มันให้ตังค์มันให้ตังค์
นี่จังได๋วะ
เอาทางเครื่องเต้นไหม
รับเลยรับเลย
เฮ้ยมาก่อนนี่ก็กูเต้นนี่
เต้นได้เลย
อ่ะ เนี่ย
เฮ้ย
โอ้ยเสียแล้ว
คุยลองตอนไหนนี่ฮะ คุยลองตอนไหนนี่
จักหน่อย
ก็บางก็ดิ มันกูร้องเทียนี่ เอา
ลำมาเลยลำเพลงยัง
มือถือไม้ก็ได้กันเป็นน้ำตาออกลีลาเพราะนั่นลำมันลำเพลิน
เวทีอยู่แถวลำโพงข้างซ้ายผู้สาวเป็นไอายยืนเบียดผู้บ่าวเอาใส่เสียงกลองบ่อยากมองแต่สายตามันเห็นเจ้าออกท่าเล่นในเมื่อเทระเบียและกระป๋อง
มอง
หนุ่มผมยาวคนนั้นเป็นไผ่นอน้องมวนแบบมันยกรองแต่บ่มองหัวใจอายเลย
ตึ้ง
พากันเยยเอาให้ตายเอาให้เต็มที่เอาให้มันถึงวันมือยาเศร้าซุ่มหัวเจ้าเสื่องใส่เสียงกองพากันยองพากันยาวส่วนคนลำแคนส่วนคนลำแคนสิ่งทั้งเกียบสิ่งทั้งแขนพินแคนแปดเอาเคโรตีนี่เป็นเบิ้งด้วย
ไหนไหน ยังไง เอาว่ะก็เลยดี
มาเด้อเพื่อนมากินไปโบไอ้บอลมันต่อสู้แล้วกันคนจะมีควบแท็กซี่เลยครับคนย้อนยานความที่สานแฟ่ๆในกันละคนยังเบียวไฟจะขึ้นละผมเบิ่นแกหนึ่งบางคนพึ่งย้อนเบาแล้วก็มันแล้วก็
เฮ้ย เฮ้ย
ค่าเช่าก็ยังไม่ได้วันนี้ ค่าเช่าก็ยังไม่ได้วันนี้แท็กซี่แท็กซี่ไปเรื่องการเงินและการเงินฝืดเครื่องต้องการไปเรื่อง
ตา ยังไม่ได้วันนี้ แท็กซี่แท็กซี่ไปเรื่อง
แม่ง
อะไรก็คนบ้า จอดกันเป็นแถว
มันก็ไม่เปลี่ยนคีย์เลย
จอดกันเป็นแถวมาแล้วแท็กซี่คันใหม่ขอเล่าให้ผมสักจอก
กินกับพวงมาลัย
ขอเล่าให้เปลี่ยนผมจะได้ออกรถไปหาเงิน
เฮ้ย
อามัวแต่มองสองแถวน้องแก้วก็เลยไม่เลี้ยงแท็กซี่
เฮ้ย
รถผมบริการอย่างดีคนขับแท็กซี่ก็ยังไม่มีลูกเมียเบียร์กับเหล้าก็เอาเป็นนิดหน่อยแล้วกันคอยแล้วกันแล้วกันตันตันเฮ็ดล่ำบ่เป็นเล่นไปน้องงานดึกมาแล้วก็จำก่อนมาได้
เบิ่งอันนี้อยู่ อ้วนหมา อ้วนหมาเลย
จบละก่อนลำเรา
แม่ก็คาราตีเพิ่นเบิ่งได้ไหม
เอานี่ไง มุนมันนี่อะไรกีตาร์เขาอะ
กีตาร์ออฟฟิศ
บอกว่า3,000 คนหมู วันวันคน
โอ้ยจะเอ็นมาอย่างวะต่อ
ไม่เห็นว่ะ
โอ้ย
ไป
จวดพี่น้องจวดเฮ้ย
เอ้ยตั้งแต่คอยเล่นพิณตั้งแต่ป.3 เลยไรนี่อิหยังก็ไอ้
เอาอีกเรื่องใครจะตีบ้าง
เร็วเรื่อยๆตัว
เดี๋ยวสายว่าตรงมันหน่อย
โอ้ยข่อยเมื่อยเลยดอกว่ะ เมื่อยว่ะ
ไปห้องไหนไป อาบน้ำเลยนะยืมมาที่ตัวได้ลืมออกมา
ผมมีเมียเดียว
บ่มี
เมียเดียว
ลืมมาลืมค่ะลืมแนว
ส่งใน ส่งในสึก
ยืมมาตัวเนี้ย
เออมีอยู่
เออ
เออมีอยู่ มาพอดี
ไปไหนดิ
ยกมา
ง่วงนอนแล้ว
กูด่าผู้คำนางคำคำนางก็ได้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 
โอ้
ก็บูเลย
นั่นไม้นี่
เพิ่นคือบ่นอนเดียว
ยาวยาว
เฮ้ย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 
ตึงตึงตึง
เป็นยังไง ไปเสียมัน
เฮ้ยเฮ้ยไปแล้ว เฮ้ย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 
กินเลย
มาไหน
ไอ้นะครับ มาจากที่ทำงานครับ มาจากบ้าน
ดึง
เอาไปเลยเจ้าเดาตัว
อีสานเข้ามาแล้ว นะ
เจ้าเดาตัว
เขาลงตัวดิลงตัวไหนเขา
ไอ้กูเห็นจังกันดิ
โอ้เงี้ยเงี้ยอยู่ข้างหลังโอ้
ให้กูยืนเดาไหมวะ
เออเนี่ยโอ้เพิ่นบ่นอนเพิ่นบ่นอนเลย
ม่วนเสยอ่ะ
ม่วน
อันนี้มันเดี๋ยว
ง่วงแล้วครับถ่ายงานตั้งแต่เช้าเลย
บ่นอน วันนี้ถ่ายงานทั้งวันนะครับ
ห้องกับ
ปฏิทินเนาะถ่ายปฏิทิน
ปฏิทินถ่ายนูดครับ
เปิ้ลที่
ถ่ายนุชอะไรอ่ะ
ชุดว่ายน้ำ
อย่าไปบอกเพิ่นที่ละ มันสิบ่เซอร์ไพรส์เห็นบ่ไอ้สิงเราไปโพสต์แล้วมื้อนี้ภาพหนึงโอ้บ่เซอร์ไพรส์ครับ
วันนี้ มีช่างทำผมให้ผมเกาหลีมากผมไม่เข้าใจมันเกาหลีตรงไหนไม่รู้
<laughs>
เปิดเสื้อ
แทนที่มันสิยิ้มเด้สร้างเฮ็ดให้ปึ๊บ
เนี่ยเขา
ผู้อื่นเขายิ้มหมดเลยเนาะอ้อม
เฮ็ดแท็กซี่ผมแหละสภาพดูดิ
บ่ยิ้มบ่หยังเลยติ <laughs> เครียดอ่ะ
เฮ้ยกลับมาหอดบ้านเขาทวงคำแรกเลย นมขึ้นนมเนี่ยคือลอยวะ
เอาลองเพลงส่งท้ายป่ะล่ะ
ฮี
เฮ
ฮา
้
มานะ
มาแล้วเมื่อเวลา เย็นเย็น
ไปแล้ว
เป่าคุยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นเอาเพลงนี้ไปดีกว่าส่งไทย
เอาเพลงที่มันร้องนำกันได้หลายคน
เพลงเอา เพลงนี้ ตามหาต้อย
โอ้
โอ้ย
เออ
โอ้ยก็สับ
ห้องหนึ่งๆไว้คือจังมันขังไอ้นกเอ็ด
ซาดอยู่
หนึ่ง
หนึ่งสองเฮ้ยเดี๋ยวจะลองเพลงละ
ๆอ่ะ
มา
อ่ะแมนเพลงละมัน
โอ้
แสบตาว่ะ
โอ้ยไม่กี่เขียววะ
หัวใจเลย
ไม่เขียว
ไม่หนึ่ง
คอยรับตาดีกว่าวะ
หนึ่ง อ่ะมาวันนั้น
แสบตามากเพราะเราละ
เอาโอ้
โอ้ยยังมา
ยรับตา
ได้ยินแต่เสียงไอ้แบงยำ
โอ้ยรับตาเนี่ย
จะกลับ
เราดังกินมือเดียวแบบเดียว
ไอ้จะนอนอะไร
ไอ้แบงค์อันนี้พินแผล
มาต้อง
ห่วยต้องเอาขึ้นไปไว้หมองเก่าเลยเอามาได้ใส่นี่
ไม่ได้
เอ้ยกลับเรา
กลับไปแล้ว
บางไหน
เพิ่น มักหนีไปนอน <laughs> แกล้งเก่ง พี่อันนี้ตัวนี้พี่น้ำหนึ่งตัวนี้
แมน
สวัสดีพี่น้ำหนึ่งด้วยนะครับ
สวัสดีพี่น้ำหนึ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็
สวัสดีครับพี่น้ำหนึ่งครับสวัสดีครับพี่
มีอะไรมาให้น้องๆเนยขอบคุณนะครับข้อข่อยอ้ายเอ้ย
สวัสดีครับ
ขอบคุณยังเหลือล้น รับด้วยรับด้วย
ได้รับแล้วนะครับผมพี่น้ำหนึ่งขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณพี่ๆทุกๆคนนะครับ เตยละเตยละ
เอาเจะ
เตยล่างไหนไอ้
จะน้ำเจ้า จะน้ำเจ้า
เตยละ
เจ้าตัวครับ
เตยละแล้วพี่น้อง
โอเค
เออว่าใครครับไปว่ะ
ว้า
โอเคขอบคุณคร
สุดๆขอับคุณครับผมขอบคุณดาวโดเนททุกๆดวงนะครับขอบคุณพี่ๆทุกๆไลค์ทุกๆแชร์นะครับช่วงนี้กับปีใหม่แล้วนะครับ
บ
ไปวิ่งหมองนอน
ยังไงก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับโค
เที่ยวัน
น้องล้างตัว
วิดก็มารอบ2 แล้ว
เที่ย
น้องล้างเลยน้อง
ออกไปไหนใส่แมสด้วยนะครับ
ว้า
น้องล้างเลย
เป็นห่วงทุกๆคนนะไว้โควิดหายเราเจอกันนะครับที่หน้าเวทีอีกประมาณ1เดือนอดใจรอนะครับแม่นบ่ครับพร้อม
ว้า เที่ยวด้วย
แม่น
ไปซ้อมดีบ่นี่
ซ้อมดีแล้ว
โอเค
ซ้อมแอลอ่ะ
อีก1เดือนเจอกันนะครับขอบคุณมากๆนะครับ เจอกันนะครับ
บ๊ายบายครับผม
สวัสดีปีใหม่ก็จะวงเลย
Happy New Year
Happy New Year นะครับ
สวัสดีปีใหม่ 2021 ครับ
ครับผมเจอกันนะเจอกันปีหน้า ปีนี้เราไม่ได้เจอกันแล้วปีหน้าเจอกันนะครับ
เอา ก็จะไล่อยู่
เอาไม้ถึงอันนั่นไหมหน้าเวทีไหมบ่ได้เจอ
ไล่อยู่ต้องเขาดัก
เอาหนาไปที่หนาไปที่
แมน
ไล่อยู่ต้องเขาดัก
มันอีกไม่กี่วันแล้วก็เปลี่ยนพศแล้วเอ้ยมา
ครับบ๊ายบาย
เป็นปีแล้วบ๊ายบายครับฝันดีนะครับ